สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ จารย์เต้ยเริ่มลงไปข้างล่างแล้วครับ บ่อนี้มีทั้งหน้าดินทั้งดินเหนียวครับ รอบนี้จะเอาดินเหนียวครับ <laughs> รอบนี้จะเอาดินเหนียวไปครับ เพราะว่าเอาหน้าดินไปขาย เป็นล็อตๆ <laughs> คนละราคาหรือเปล่าเนี่ยหน้าดินกับดินเหนียวเนี่ย จะต้องทำทางลงไปครับไม่รู้จะ ขึ้นได้เปล่า จารย์เต้ยบอกว่าไม่ยากครับเดี๋ยวจัดให้ ต้องการแบบไหนขอให้บอก เดี๋ยวฝังตัวดินเหนียวเลยครับเพราะว่า หน้าดินเอาไปขายนิดนึงแล้ว มีหน้าดินก็จะขึ้นมาขุดเอาข้างบนนี่ครับ เดี๋ยวก็ลงไปข้างล่างอีกครับโอ้ แจ๋วเลยครับพี่น้อง ฝังตัวแล้ว มา ใส่รถบ่ <laughs> อ๋อ ผมนี้ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะครับกับจารย์เต้ย จารย์เต้ยแกจะสอนตลอดครับ แกจะไม่ฝังตัวต่ำเกินไปครับ นี่เอาประมาณนี้ เอาใส่เลยครับไม่ลีลาครับ <laughs> น่าจะเอาไปตีปั๊มแก๊สนะเนี่ยดินเหนียว แต่ส่วนมาก เขาอยากได้หน้าดินกันครับ ถ้าเหลือดินเหนียวก็จะขายไม่ค่อยได้ปกตินี่ก็จะผสมผสมกันไปนะให้มันขายได้หมด จะได้เสร็จสะให้เขาครับแต่ มีคนจะเอาดินเหนียวครับก็เลย ต้องทำแบบนี้ครับไม่งั้นก็คลุกๆไปนั่นแหละ คลุกเคล้า มันก็ยังสวยอยู่นะถ้าคลุกเคล้าไปอ่ะเพราะว่าหน้าดินมันหนาครับบ่อลูกนี้ เมื่อเช้าอาจารย์ภาคมาครับ เอารถมาด้วยแต่ไม่มาวิ่งครับ <laughs> ว่าเข้าไม่ได้ครับ ก็เลยโอ้เดี๋ยวไปธุระก่อนดีกว่า ไปธุระ ก็เลยไม่ได้มาเลย แต่ตอนเช้าแกมาแล้วแหละ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าทำไมแกไม่ได้วิ่ง อ้าวป๋าโอ้ก้มหนาอีกแล้วป๋า
ก้มลงหนาเนาะ
สังคมก้มหนาตัวนี้ ที่ไหนปรับแก๊สบ่ ในบ้านเต็มแล้วบ่
เต็มแล้ว ก็ตัดไปพุ่นก่อน
ฮะ
ตัดไปพุ่นก่อน
ตัดไปพุ่นก่อน ไป เย็นดีแต่ว่า
เย็น
เย็นโอ้ปางแต่มีเน็ตนี่บ่ว่างโทรศัพท์เลย
แม่นบ่
แมนครับแมน
แม่นบ่นะ
<laughs> แมนครับป๋า โอ้ให้ว่างแก้วป่ะครับ โอ้สุดยอดเลยป๋า บริการดีโพด ไป ได้ยักเที่ยวแล้วป๋า
ได้หาหกเที่ยว
เนอะ
นะเอา ได้เท่านั้นล่ะ
เอออ๋อตอนนั้นแล้วเนาะ อ๋อ นี่แหละจานภาค ติดตรงนี้แหละ
ติดป่ะ
ติดแล้ววะ
บ่ได้เลย
โอ้เปิดอาลาดแล้ววะ
มาลองแล้วเนาะ
บ่ลองดอกป๋า
แม่นบ่
ขนาด มาเบิ่งซื่อๆนี่แล้วก็ไปแล้ว
อ๋อมาเบิ่งซื่อแล้วก็ไป แต่ว่าบ่ผ่าน
ไปเบิ่งหกล้อแล้ว
อ๋อ
เออ
ไปเบิ่งหกล้อแล้ว
เออ อาจารย์ภาคอยากได้หกล้อครับ โอ้ดาบตุง สาวรถไถเองเลยวะโทรหาไปนะโทรหานายเหรอวะ แมนหมู โอ้โหคุยโทรศัพท์ ไป <laughs> เดี๋ยวจะไปช่วยตะตุงดันครับ เพราะว่าเพิ่งไปล้างแผลมา หนูกัด
หนูคืออีหนูกัด
อีหนูปะ <laughs> ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ